สวัสดีครับ สวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ในเพจทั่วไทยนิวนะครับ ขณะนี้ผมอยู่บริเวณโรงเรียนบ้านหนองไผ่นะฮะหมู่ที่สามตำบล หนองยะป้องอำเภอหนองยะป้องจังหวัด เพชรบุรีนะครับนี่ขณะนี้อีกไม่กี่นาทีนะครับหลวงตาบุญชื่นก็จะออก จาริกธุดงค์นะฮะเดินทาง เข้า สู่เขตอำเภอบ้านคานะฮะโดยจะเดินผ่าน บริเวณเขตอำเภอหนองยะป้องนะฮะแล้วก็น่าจะเป็นเขตอำเภอสุดท้ายในจังหวัดเพชรบุรีนะครับที่ท่านจะจาริกธุดงค์ผ่านนะครับนี่เป็นอำเภอชายแดนแล้วฮะติดต่อกับจังหวัดราชบุรีนะครับ เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะฮะนี่ นั่งรอกันนะครับ แล้วก็มีพี่ๆทหารด้วยนะครับเนี่ย มาช่วยงานตั้งแต่เช้าแล้วนะครับเจ้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างสรรเพชรนะครับ นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านนะครับนี่ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับเนี่ยนั่งอยู่หัวแถวเลยนะครับอันนี้เป็นชลบหรือเปล่าครับหรือเป็นอสอสนะครับอส คนไหนมาตีสามคนนี้เหรอโอ้ตีสามเดี๋ยวเอารางวัลไปเลยเอาไหมรางวัลเอาไหมให้รางวัลเอาไหมมาตีสามเอาเดี๋ยวเอาน้ำไปสองโหล
<laughs>
โอ้โหตื่นตื่นไวนะครับนี่โอ้โหเป็นแบบอย่างที่ดีนะฮะอ่ะก็ขอบคุณนะขอบคุณ เหล่าชาวพุทธนะฮะในเขตจังหวัดเพชรบุรีรวมถึงขอบคุณฝ่ายปกครองต่างๆนะฮะทหารเจ้าที่หน่วยกู้ภัยรวมถึง ทางคณะครูของโรงเรียน บ้านหนองไผ่นะครับ ที่ช่วยกันจัดเตรียมสถานที่แห่งนี้จนเป็น ลานบุญลานธรรมเมื่อคืนนี้นะฮะจะเห็นว่านี่ร่องรอยเสื่อยังอยู่นะฮะเก้าอี้ยังอยู่นะครับ มาขอบคุณลงทานด้วยนะครับ เจอีทนะครับเจ้าของปั๊มปตทลุงเท่งนะฮะที่ชะอำ ตัวไม่มานะฮะโทรสั่งการมานะฮะ ทำข้าวต้มมาสามหม้อนะฮะผลปรากฏว่า ตั้งใจจะเซฟไว้สักหม้อหนึ่งไว้กินตอนเช้าไม่เหลือครับโอ้โหหมดเลยข้าวแทบไม่มีเลยในหม้อมีแต่หมูกับกุ้ง ไม่รู้ไปจ้างที่ไหนทำมานะฮะอ่ะก็ขอบคุณผ่านทางช่องทางนี้ด้วย นะฮะที่เล็งเห็นถึง ความหิวของพี่น้องประชาชนแล้วก็คณะติดตามรวมถึงเจ้าที่หน่วยกู้ภัยแล้วก็ทหารนะครับได้กินกันอิ่มหมีพีมันนะฮะ อีกสักครู่หนึ่งนะฮะหลวงตาท่านก็คงจะเริ่มออก ธุดงค์นะฮะ
เอามาเลยเนี่ยแกมาได้ไอ้นี่แล้ว เออนะ เออมีกันเด้อ
น้ำหยดใส่พอดีเลยนะยืนแม่นจริงๆผม น้ำค้างแรงมากนะครับ ผมไม่ได้เลยโดนน้ำค้างโดนฝนไม่ได้เลยกระหม่อมบางนะฮะ
เอากระเทียมเอาหอมโป๊ะ
ไข้ไข้จะขึ้นอย่างเดียวเลย
เอาหอมโป๊ะหอมเห็นไม่ติด หอมบาง เอาหอมสุกหอมแล้วโป๊ะ
เอาหอมเลยนะเอาหอมเลยนะ
หอมแดง
หอมแดงทำไงนะพี่
หอมแดงสุกๆแล้วก็โปะกระหม่อม
พวก
แสดงว่ากระหม่อมบาง
ไม่ไม่ใช่หอมแดงที่กินนะ
อ๋อ
ไม่ใช่หอมแดงที่เรากินทุกวันนะหอมแดงมีอีกตัวหนึ่ง
หอม เอาเหรอ
จ้าที่พระฉันได้ตอนเย็น
เอาจริงเหรอ
จ้ามีหอมแดง
อันนี้มันเรื่องจริงใช่ไหมไม่ใช่เรื่องตลกใช่ไหม
เรื่องจริงจริงใช่ป้าสายหลวงปู่มั่นฉันได้
อ่านั่งนั่งตรงไหน
ก็ฉันการสายหลวงปู่มั่นก็ฉัน
นี่ก็ได้มาเบียดเบียดกันตรงนี้ก็ได้มาสองคน เนี่ยเนี่ยเนี่ยเบียดเบียดกันตรงนี้มา เออนะ
มาแล้วพี่มาแล้ว
ถวายยัง
มาแล้วดูตามมาแล้ว
ถวายหรือยังหรือยังไม่ถวาย อ๋อยกมาโหตกใจนึกว่าจะมาถวายเอาไว้ข้างบนเลยนี่ มาแล้วนะครับ
ตามมาแล้ว
เอาผู้ใหญ่มันหลัง
ตาเริ่มเดินแล้วนะฮะนี่เคาะอสเป็นคนแรกนะครับ ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนที่สี่ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองไผ่เป็นคนที่ห้า
ไม่ต้องก้มหน้าก็ได้
แล้วก็คิวต่อไปนะครับ
มองท่านเลย
อ่า
จะได้กำลังใจ
อ้าวนี่โอ้โหนี่ครูของโรงเรียนนี่นั่งกันเสื้อชมพูขาวโอ้โห
ท่านเดินอีกหลายพันกิโล สาธุสาธุนะครับ
จำได้เพราะเมื่อวานนี้ช่วยกันจัดกวาดถูโรงเรียนกันอยู่นะฮะอ่ะขอบคุณมากนะฮะก็ขอถือโอกาสลากันตรงนี้เลยนะฮะเดี๋ยว
มอบให้โรงเรียนนะครับครับ
เราไปใส่รถตู้
ครับครับ
ไปกู้ภัย
เดี๋ยวยกให้โรงเรียนนะ
กู้ภัยอ่าฟัง
ไปยกของนี่เอาไปไว้ที่โรงเรียนนี่เลย
ครับผมครับครับ
ถ้าอยู่ภายในโรงเรียนเอาเข้าโรงเรียนหมดนะครับ
อ่านะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีพี่สุริยาจะมอบอยู่
ครับครับ เดี๋ยวช่วยกันยกก็ได้ครับช่วยกันยกเลยก็ได้ครับช่วยน้องๆกู้ภัยยกเลยก็ได้ฮะ นะครับ อ่าช่วยน้องๆกู้ภัยยกเลยนะครับนี่น้องๆนักเรียนนะฮะมานั่งรอกราบไหว้
ครับไม่ต้องก้มนะครับ
หลวงตานะครับ
มองหลวงตาได้นะครับ
อันนี้คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะเช้าวันนี้นะครับ
จะได้กำลังใจ อีกหลายพันกิโลนะครับ
หกนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับ
ยกเลยครับยกเลยวางโทรศัพท์มือถือนะครับ น้ำถ้าใครถวายขวดสองขวดให้กลับบ้านได้เป็นน้ำมงคล
อืม
แต่ส่วนที่เหลือก็จะมอบไปทางโรงเรียนทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
ครับผมไม่เป็นไรครับ
พวงมาลัยไปไว้รถ
อ่าเดี๋ยวช่วยยกเข้าข้างในวางไว้ตรงตรง
ที่ไหนคะ
นะครับข้างในเข้าไปในใต้ถุนโรงเรียนนะครับมีที่วางอยู่ครับ ช่วยกันนะครับ อ่าช่วยกันยกไปเลยนะครับ
ใส่ชุดสูงเว้ย โอ้ ว่าผมว่านั่งคุณครับ เรียนไม่ต้องเลยว่า
สวัสดีครับตอนเช้านะครับทุกท่านเลย เราเลย ในอาจารย์ นะครับขณะนี้ก็จากโรงเรียน นะครับ บ้านหนองไผ่นะครับ มองเห็นเช้า เช้านี้บรรยากาศก็ยังดีนะยังไม่ร้อนนะ กลางวันก็ร้อนจัด กลางวันร้อนจัดกัน บางทีก็อากาศ ถวาย มา สถานท่านเรียบร้อยแล้วก็น้องไป
บอกรถนำไปสองร้อยเมตรเลย
ก็วัด
บอกรถนำไปสองร้อยเมตรเลยอืม
ตามนะครับ
เหม็นควัน นิมนต์ทางซ้ายครับหลวงปู่
ยกขึ้นนะครับยกขึ้นนะครับ
ยกเลยครับยกเลยยกไม่ต้องก้มนะจ๊ะยกเลยจ้ะ
อันนี้ถวายป่ะอันนี้อะไร
เอาตังเอาตังเก็บเอาตังเก็บไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ วางก่อนวางก่อน
ไม่ได้เคาะนะครับไม่ได้เคาะให้นะครับ
เออ
อันนี้กลับไว้เป็นมงคลเลยได้เลยนะครับกลับไว้เป็นมงคลได้เลยนะครับอนุโมทนาบุญที่ยิ่งรวยๆนะ
เออจ้ะ
ครับ ฮะ ครับ
ให้เป็นดอกเรื่องทั้งบ้านก็เป็น
เป็นเขาเรียกว่าปิยวาจาท่านผู้ชมก็ได้กล่าว
ครับ ช่วยพูดด้วยอาศัยเสียงทางกล้องสุริยาด้วยอ่ะ
อวยพรให้กับกัลยาณมิตร ทุกท่านทุกคน อย่าลืมนะครับทั่วไทยนิวก็ดูช่องกล้องก่อน
โอ้โหพูดอย่างนี้ไม่ดีครับ
ดูทุกช่องดูทุกช่องถือโอกาสโฆษณา
ให้พูดเรื่องอื่น หลายกาจจริงๆ
เราเดินตามเส้นทางที่หลวงตาท่านธุดงค์ สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ก็ก็เป็นปิยวาจาที่เราได้กล่าวกับกัลยาณมิตรเพื่อนร่วมทาง
ครับ
การอนุโมทนาบุญหรือการสาธุนี่ต่างกันนะฮะ
ครับ
การสาธุก็แปลว่าดีแล้วนะฮะ
อืม
ส่วนการอนุโมทนาบุญอีกที่ท่านได้กล่าวคำนี้เมื่อไหร่ บุญกุศลก็จะเกิดขึ้นนะครับบุญกุศลจะเกิดขึ้นเพราะว่าเราขอมีส่วนร่วมในบุญนะครับนี่คือการอนุโมทนาบุญนะครับ
อืม อืม ครับ
ถ้าสาธุเฉยๆนี่บุญเราจะไม่เกิดเพียงแต่ว่าชื่นชมยินดีนะครับในสิ่งที่ผู้อื่นทำว่าสาธุก็คือแปลว่าดีแล้ว
อืม อืม ครับ
อันนี้ก็เราเส้นทางตามรายทางที่เราธุดงค์ผ่านมา กับหลวงตาเราอยากได้บุญเราก็ขออนุโมทนาบุญท่านเลยนะครับกับกัลยาณมิตรที่ถวายสิ่งของ
อืม
กล่าวคำว่าขออนุโมทนาบุญด้วยครับขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะอย่างนี้เป็นต้นนะท่านผู้ชม
ครับ อืม
ก็สิ่งที่ เราอยากจะได้บุญกุศลจากกัลยาณมิตร ถ้าภาษาบ้านเราง่ายๆก็คือว่าเป็นการขโมยบุญ
อืม
แต่ว่าขโมยบุญนั้น เป็นบุญที่ผู้กระทำนี้ไม่หายนะครับ
อืมได้
เป็นการกระทำที่ไม่หายไม่ใช่บุญที่ผู้กระทำนั้นลดลง
ได้ความรู้ใหม่
ยังเหมือนเดิมนะยังเหมือนเดิมอยู่ทุกอย่างนะครับ
ครับ อืม
แต่เรามีส่วนร่วมในบุญเท่านั้นเอง บุญกุศลคนที่ได้ทำเขาก็ยิ่งมีบุญด้วยเผื่อแผ่ให้คนอื่น ได้มีส่วนร่วมเขาทำให้เห็นทำในที่แจ้ง
อืม
นะครับได้เปิดเผยนะครับเป็นการเผยแผ่บุญกุศลของเขาความงามความดีที่เขาทำเอง
ครับ
อันนี้ก็ เป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้ขอนำบอกกล่าว กับคนที่เดินตามหลวงตาได้อนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรนะครับสิ่งไหนที่เป็นมงคลปิยวาจากรรมวาจาที่ไพเราะเพราะพริ้ง ครับก็กล่าวนะครับ
ยกน้ำเลยครับยกน้ำขึ้นเลยน้ำนมทั้งถุงเลยจ้ะอ่านั่นแหละจ้ะ สาธุครับอนุโมทนาบุญด้วยครับ
อ่าเห็นแล้วครับมี
อ่าอ่า
ทำเดินอนุโมทนาบุญแล้ว
อ่าผม
ได้บุญแล้วหนึ่งคนแล้วนี่
เริ่มรู้ผมเริ่มรู้แล้วฮะได้ความรู้ใหม่ นั่งเลยลูกนักเรียนนั่งเลยหนูหนูนั่งเลยลูกนั่งนั่งเลย
อย่างนี้ต้อง อย่างนี้ต้องแนะนำให้ดูช่องกล้องระยะบ่อยๆนี่
อ่าได้ครับ <laughs> จะได้ความรู้
นมด้วยนะ เรียนเรียนนะ
โอ้
สาธุลูกสาธุน่ารัก
อนุโมทนาบุญนะลูกนะ เออพวงมาลัยเอาไปบูชาที่บ้านเลยนะครับน้ำแบ่งเป็นน้ำมงคลนะครับ โอ
โอ้ยลูก้สาวใครน่ารักจังเลยนะ
ยนะครับนี่ ไอ้นนนนนรถนนรถน้ำบอกไปสองร้อยเมตรมันมันใกล้เกินไป เออเออใครอะรถอ้ำเหรอ
เรียนหนังสือเก่งนะครับ น้ำยกขึ้นนะครับวางมือถือนะครับ
เลยไป
น้ำยกขึ้นระวางมือถือนะครับ
โมทนาบุญกับทุกท่านนะครับเออกระเป๋าออกกระเป๋าออกเลยกระเป๋าไม่ได้ไม่ได้ เออดูด้วยมีกระเป๋าตังมีอะไรต่ออะไรให้บอกเขาออกเลยนะนนท์ อ่า ตัดหมอให้ลูกด้วยเออสาธุนั่นแหละ อ้าวอ้าวมามาระวังระวังล้มระวังล้ม ระวังล้มระวังล้มมาระวังล้มลูกระวังล้มโอ้ยจุกไอ้จุก ไอ้จุกมาเลยเร็ว โอ้โห หลวงตาท่านลอยจุกด้วยนะฮะนี่ มาเลยจุกมาลูกมา โอ้สาธุ โอ้ยจุกเอ๋ย เออหลวงตาหยุดลอยจุกนะครับ <laughs> ไว้จุกหายากแล้วนะเด็กไว้จุกไว้โก้นะฮะเนี่ย เด็กไว้จุกไว้โก้ไว้เปียหายากมากนะฮะแหม วิ่งมาพอดีนะฮะทันพอดีนะครับ อ่านะครับยกคอยเลยนะครับยกคอยเลยไม่ต้องก้มหน้านะเงยหน้ารับบุญเลยจ้ะ เงยหน้ารับบุญเลย อ่าจับสองมือนี่จับจับเลยจับอ่าจับ เออจับสองมือเลย นั่นแหละจับสองมือ เอาโทรศัพท์ โมทนาบุญของทุกท่านนะฮะและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทาง Facebook Live ในเพจทั่วไทยนิว เดี๋ยวผมจะเดินสักสองโลแล้วกันวันนี้นะฮะ แล้วก็จะ LIVEสดต่อเนื่องนะครับวันนี้ อ่า ยกสองมือไม่ต้องก้มนะนั่งธรรมดายกสองมือเลยยกเลย อ่ายกคอยเลยจ้ายกคอยเลยนะ
ครับอนุโมทนาบุญนะครับ
โอ้ อ่า นี่ฮะก็จะมีเจ้าที่นะฮะพี่ๆทหารมาช่วยกันโบกรถนะฮะอำนวยการจราจรร่วมกับเจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับ ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง Facebook Live ในเพจทั่วไทยนิวนะครับ
รอส่งหลวงตา
จ้าโอ้โหสาธุเออยกสองมือเลยลูกโอ้โห ยกสองมือเลยลูกเอ้ย
รอส่งหลวงตา
วางวางโทรศัพท์นะ
วางโทรศัพท์ก่อนลูกวางเออ โอ้โหนี่ฮะเด็กนักลงนักเรียนนะฮะคนแก่คนเฒ่ามา รอใส่บาตรด้วยแล้วก็เอาของมาถวายด้วยในอ๋อในในขันนี่อะไรอะแม่
ข้าวค่ะ
กับข้าวกับข้าวโอ้
ถวายครับกับข้าว วางโทรศัพท์ครับวางโทรศัพท์ครับวางวางลงครับวางด้วยนะครับ
โมทนาบุญครับอ่านะครับ
ขวดน้ำยกขึ้นเลยนะครับถุงน้ำยกขึ้นเลยนะถวายหลวงตายกขึ้นเลยนะครับ
ยกเลยจ้ายกเลย
ไม่ต้องก้มนะนั่งตัวตรงๆหลังให้ตึงเลยอ่า สบายสบาย
อนุโมทนาบุญนะครับ อ่าอนุโมทนาบุญด้วยครับคุณแม่ อ่ายกสองมือเลยนะครับยกสองมือเลย
แล้ววางโทรศัพท์ก่อนนะโทรศัพท์ออกจากมือครับโทรศัพท์ออกจากมือ
เอาโทรศัพท์วางก่อน
โทรศัพท์วางก่อนครับ
เออ
ยกน้ำขึ้นครับ
สาธุ ที่ยังอยู่ในเขตอำเภอหนองยะป้องนะฮะกำลังจะเดินเข้าไปสู่เขตอำเภอ นะฮะเดี๋ยวก็จะผ่านธนาคารธกส นะครับผ่านอำเภอแล้วก็ผ่านสถานีตำรวจด้วยนะฮะ โอ้นี่ฮะอ้าวยกเลยลูกยกสองมือเลยเออโอ้เดี๋ยวลุงถ่ายรูปให้เนี่ยโอ้ยสวยจริงๆเอามองตาเลยลูก สาธุ วางโทรศัพท์ก่อนเด้อเออ เออโทรศัพท์วางซะนนท์บอกพี่ด้วยถอดหมวกด้วย จ้าโทรศัพท์ออกห่างๆจ้าเออเดี๋ยวท่านเหยียบนะ อ่าแดดนี่กำลังดีนะฮะตอนนี้ แล้วด้านหลังนะครับเจ้าที่นะครับพยาบาล ก็กำลังเก็บขนมนมเนยไว้เตรียมแจกคนท้องคนแก่คนพิการ ไม่มีกำลัง เดี๋ยวให้ชาวบ้านช่วยยกเลยบอกให้ชาวบ้านช่วยกันยกวิทยุบอกเขา พอ พอรถมาให้ชาวบ้านช่วยส่งขึ้นรถเลย สวัสดีทุกท่านนะฮะและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทางทั่วไทยนิวครับนนท์ดูรถให้พี่เขาหน่อยลูก เออมา ข้ามมาเลยครับระวังรถนะครับอ้าวมาเลยมาเลยจ้าข้ามมาเลยจ้า ขยับมาหน่อยขยับมาหน่อย เอออ้าว อ่ายกทั้งถาดเลยยกทั้งถาดเลยนั่นแหละนั่นแหละเออนั่งเลยพ่อนั่งเลย สาธุ อะไรแหละเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่เก็บจ้ะ สวัสดีทุกท่านนะทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบแปดคนนะครับ เช้าวันนี้ก็เรียกว่าเป็นวัยทำงานนะฮะ คนที่ อยู่ในวัยทำงานก็จะไปทำงานกันใครที่อยู่บ้าน หรือใครที่เพิ่งตื่นมาก็อาจจะเปิดฟังกันนะฮะไม่ต้องดูรูปดูเสียงเอาเอ้ยฟังเสียงเอา นะ นะไม่เป็นไรจ้า อ้าวยกสองมือยกยกยกเลยยกเลยจ้ายกเลยยกสองมือจ้าประเคนของพระ อ่าประเคนของพระต้องยกสองมือนะจ้า สาธุ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ นี่ฮะภาพบรรยากาศด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะพี่ๆทหาร นะครับก็มาเดินด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าที่อส แล้วก็มีรถของหน่วยกู้ภัยช่วยกันยกน้ำนะครับ เมื่อวานนี้ก็นำไปนะครับมอบให้วัดมอบให้โรงเรียน แล้วก็โรงพยาบาลนะครับ ประมาณห้าคันรถเมื่อวานนี้นะครับ หลวงตาท่านไม่ได้เอาของไปไหนนะฮะท่านก็ มอบคืนนะครับคืนให้สังคมหมดนะฮะผ่านพื้นที่ไหนก็ให้หน่วยกู้ภัยเอาไปมอบให้พื้นที่นั้น เมื่อคืนนี้พักจำวัดที่โรงเรียนบ้านหนองไผ่ก็ มีทั้งข้าวสารขนมนมเนยต่างๆก็มอบให้กับโรงเรียนทั้งหมดนะฮะแล้วก็ของที่ใครนำมาถวาย ในโรงเรียนนะฮะไม่ว่าเป็นขนมนมเนยน้ำดื่ม ข้าวสารอาหารแห้งก็มอบให้โรงเรียนทั้งหมดนะฮะ ท่านเดินไวมาก ลุงวิ่งใหญ่ลุงจอดรถขวาง <laughs> วิ่งไม่ทันละ <coughs> หลวงตามองไม้กวาดใหญ่ไม่รู้
ยังครับ ครับกินตอนเก้าโมงครับ
อย่างนั้นก็ได้แม่ไม่เป็นไรอ่า
อ่ายกสองมือเลยจ้านั่นแหละ
หลวงตาเคาะแล้วค่อยพนมมือหลวงตาเคาะแล้วค่อยพนมมือจับน้ำไว้ก่อน
สาธุสาธุ จับจับน้ำไว้ก่อนจับน้ำไว้ก่อน
จับแพ็กน้ำไว้ก่อนนะจับแพ็กน้ำไว้ก่อนนะครับหลวงตาเคาะแล้วค่อยพนมมือนะครับ
ลุงลุงเอา โอ้ โอ้สาธุ <laughs> เออตาบอกให้พี่ลุงไม่กินข้าวข้าวไปกินนะมีคนถวายข้าวกับกับข้าวพอดีนะฮะ ก็จะมีมากวาดถนนอยู่สามคนนะฮะมีพี่ลุงมาจากสุพรรณบุรีแล้วมีลุงลงลุงลงนี่มาจากเอ่อ ลุงลงมาลุงลงมาจากไหนนะพี่
ครับผมสาธุสาธุครับ
พี่ลุงลงที่ฝาดถนนมาจากไหนนะ
อำเภอวาริชนะครับ
อำเภอวาริชอ่า อำเภอวาริชจังหวัดสกลนครนะฮะลุงลง
อำเภอวานอนอำเภอวานอน
เอออำเภอวานอนหรือวาริชนี่แหละนะลุงลง
อำเภอวานอนอำเภอวานอน
วานอนนิวาสนะฮะสกลนคร แล้วก็มีป้าอีกคนหนึ่ง นะครับชื่ออะไรไม่รู้นะฮะมากวาดถนนอยู่นะฮะอ้าวอนุโมทนาบุญด้วยนะครับผม
ผม
สาธุสาธุครับ ครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างหลังกันนะครับพี่ๆพยาบาลแล้วก็พี่ๆหน่วยกู้ภัยเนี่ยกำลังเดินเก็บของสวัสดีจ้าคุณพี่อ่านี่นะฮะรถสวัสดีจ้าสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีทั้งคนขับและคนในรถกำลังจัด แยกสิ่งของนะฮะ
นี้ด้วยค่ะคนแจก
คนแจกคนนี้เหรอจ๊ะอืมอันนี้คนเดินอันนี้คนนั่ง อันนี้ วี ไอ พี อันนี้ธรรมดา
วิ่งมาจากซื้อน้ำแข็งเลย
อ๋อเหรอโอ้ไม่บอกน้ำแข็ง ไอ้เจ้าอ้ำกู้ภัยในพื้นที่นะบ้านเปิดโรงน้ำแข็งเนี่ย ผมไม่รู้
มาเป็นก้อน
อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวหมดแล้วบอกเลย ปล้นนักสิบกระสอบ ใส่ตู้เป็นตู้เย็นมาเลย นะฮะแล้วก็ถัดไปนะฮะก็จะเป็นพี่ๆหน่วยกู้ภัยนะฮะสว่างสรรเพชรนะครับมาช่วยกันเก็บน้ำดื่มสวัสดีครับผมเนี่ยน้ำจะเต็มลำรถแล้วนะครับคันแรกนะฮะสวัสดีครับผมและนี่ก็เป็นรถสองแถวของมูลที่สว่างสรรเพชรธรรมสถานโอ้โหสวัสดีครับผมสวัสดีฮะท่านเจ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวตามขบวนไปส่งถึงตอนเย็นเลยนะ
ได้ครับได้ครับโอเคครับ
โอเคครับผม เนี่ยขอบคุณประธานมูลที่สว่างสรรเพชรธรรมสถานจังหวัดเพชรบุรีด้วยนะฮะ มาให้รถของมูลที่นะเป็นสองแถวโบราณมานะครับโอ้โหอนุโมทนาบุญด้วยนะฮะแล้วก็ขอบคุณน้องๆนะครับพี่ๆทุกคนนะที่มาช่วยกันในขบวนนะครับ นี่ฮะภาพบรรยากาศด้านหลังเดี๋ยวให้ชมกันว่าเป็นแบบไหนนี่ย้อนแสงนะ แดดออกเต็มหัวเลยตอนนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาเนี่ยฮะ จุดหนองปงนะสว่างสรรเพชรจุดหนองปงสวัสดีครับผม อ่าเป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับเช้าวันนี้นะฮะผ่านทาง Facebook Live ในเพจทั่วไทยนิวนะครับ อ่าต้องบอกว่าคนนั่งรอกันนะฮะลายทางเลยนะฮะเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ผมคงต้องหยุดไลฟ์ใน อี พี นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ชมอีกครั้งหนึ่งอย่างต่อเนื่องนะฮะ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นเอ่อ อะไรโรงพยาบาลหนองยะป้องแล้วก็เป็น เอ่อเดี๋ยวนะ <laughs> อะไรธนาคารธนาคารธกสแล้วก็มีเอ่อที่ว่าการอำเภอมีโรงสถานีตำรวจนะฮะเนี่ยอยู่ข้างหน้านะครับใครที่อยู่ในเส้นทางก็รอกราบไหว้ขอพรได้เลยไม่มีน้ำดื่มก็ได้นะฮะไม่มีพวงมาลัยก็ได้นะครับท่านมาเดินธุดงค์นะครับ มาเดินเผยแผ่นะครับศาสนาท่านไม่ได้มาเดินบิณฑบาตนะฮะแต่ว่าใครมีกำลังจะถวายอะไรก็ได้นะครับได้ทุกอย่างยกเว้นเงินทองนะครับแล้วก็อย่าฝากเงินนะครับให้กับคนใดคนหนึ่งในคณะติดตามหรือหน่วยกู้ภัยต่างๆนะฮะอย่าฝากเงินมาทำบุญ นะครับถ้ารู้เบาะแสนะครับการไปขอเรี่ยไรรับบริจาคขอเงินค่าน้ำมันค่ากินค่าที่พักอาศัยอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้แจ้งมาทางเพจได้นะฮะ เราไม่มีการไปเรี่ยไรรับบริจาคนะครับต้องฝากบอกพี่น้องประชาชนทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งน้ำดื่มนะฮะไม่มีมาถวายก็ไม่เป็นไรนะครับคนละขวดก็ได้นะครับหรือจะมีกำลังคนละแพ็คสองแพ็คก็ได้นะฮะถวายอะไรมาท่านก็นำไปบริจาคเป็นทานทั้งหมดนะฮะในตลอดเส้นทางนะครับ เจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีและนี่คือทั่วไทยนิวดูฟรีไม่มีโฆษณาดูทั่วไทยนิวสวัสดีทุกท่านครับ